บหลายครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับกับนี่ก็ล้อน้ำเดือดนะครับ ล้อน้ำเดือด เอาผักไผ่หอมดวนลงไปโรยตักใส่ถ้วยพร้อมรับประทานครับ นี่ครับพี่น้องครับหน้าตาสีสัน จัดจานน้ำลายแตกครับ
คนเลยนอด
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวป้ากันตีโต๊ะกับเขาเลยครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ยำงูเห่า สูตร พริกแกงพริกลาบครับ สูตรเดียวกันครับใจพริกแกงพริกลาบได้ครับ โอ้ยน้ำลายแตกครับพี่น้องครับหวานจวกๆครับ